ตัวว่าขนคิ้วพี่ดก ตัวมัก พี่ก็บอกว่าขนแนวอื่นพี่ดกกว่านี้อีกถ้าเธอบ่เห็นซื่อๆเธอเห็นเธอสิมักกว่านี้ เธอรู้บ่ว่าขนอีหยังใส่พี่บอกบ่ ใครอยากรู้บ้างกดหนึ่งมากดหนึ่งมาว่าขนอะไรมันดกกว่าขนคิ้ว กดหนึ่งมากดหนึ่งมาจะบอกให้ดูเร็ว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 พอได้อยากฮู้ กันบ่มีผู้ใดกดบ่บอกเด้อบ่มีผู้ใดกดบ่บอกเด้อ อ๋อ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 สองคนแล้วมีอีกบ่มีอีกบ่ ก็สิมีคนอยากฮู้หน่อยแท้เนาะบัดนี้อุ้ยน้องโอลิฟก็อยากฮู้คือกัน โอ้ยเนาะอัน คนอ่านก็ เติม เอา มาสร้างว่าแท้น้องอ้อยคือสั่งอยากฮู้นำโอ้ยเอาตอบก็ได้เฉลย ขนหน้าแข้งค่ะ วีซ่า
สวัสดีค่ะจ้า
อัน
ยายสะดวกไหมคุย5 นาที
โอเคโอเคว่าไง
อันนู้ติดตามคุณยายกินเป็ดดีลาบเป็ด
บ่พี่บ่กินเป็ดพี่บ่มักเป็ดเออ
อ้าวหนูจะไปให้อันยายนั่นหนูจะเอาเป็ดตัวหนึ่งไปให้คุณยายนั่นพิมพ์มาเฮ็ดสู่กันกินเด้อตอบแทนบุญคุณของหนูตรงบ้าน
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังวีซ่าไม่ต้องคิดอะไร เออ
ไม่หนูก็ว่าโอ๊ยตอบเป็นว่ามากินว่าจะอ้าวมันไม่ได้กินลาบเป็ดเลย
พี่บ่มักเป็ดแหมวีซ่าสร้างเป็ดนี่พี่บ่กินเป็ดแหมเออ
เอาก็ดีก็ดี
พี่กินแต่ควาย
โอ้ยบอกแบบสุภาพน้ำลายแตก
เป็ดพี่บ่มัก มันเป็นสัตว์น้อยพี่มักกินแต่ควายเนี่ยตอนนี้ก็ <laughs> เฮ็ดลาบอันลาบควายอยู่นี่
โอ้ยเดี๋ยวเราจะถามให้อีกคำหนึ่ง คุณ
<laughs> ว่า
ตั้งแค่มือละ 1,000 คน15 วันเปีย ในสนุกเป็นภาพเออคุณได้สนใจบ่
กะ เล่นก็ได้เล่นก็ได้บ่เป็นหยังจ้ะ
ตอนนี้เรามีกันได้ประมาณเดี๋ยววันที่12หนูจะตั้งในช่องแชทของไลน์อยู่กันด้วยกัน
โอเคโอเค
คุณ15 วันเปียหนึ่งครั้ง
โอเคดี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 พี่อย่างนั้นน่ะดีแล้วเพราะว่ามันจะได้หมดเร็วๆเออ
ใช่รอบเร็วอันตอนนี้เราไป คุณยายจะเอาสองมือเรามือเดียวเอาสองมือบ่
บ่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 
มือเดียวเนาะ
<laughs> มือเดียวพ่อมือเดียวพ่อเออ
มือเดียวจ้ะ
จ้าจ้า
งวดแรกวันที่15เนี่ย15 ธันวา
15 ธันวาเนี่ยนะจะถึงเนี่ยนะ
ใช่ใช่เนี่ย
โอเคโอเคจ้ะได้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 
โอเคแล้วคุยกัน
โอเคจ้าจ้าคุยกันคุยกันจ้ะจ้ะบาย
ค่ะ
อุ้ยนักธุรกิจโอลีฟ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ท็อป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  ได้คำตอบแล้วแม่นบ่ว่าหันท็อป พวกเธอน่ะ เว้าซื่อๆโลด พากันลามกจกกระเปด น้องโอลิฟ ก็เป็นนำเขาไปทั่วไปทีป อุ้ยมาสร้างว่าแท้ จากบนเลยแม่นบ่มันก็ไปฮอดล่างเลย โอ้โอ้โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยโพดโพว่าซั่นว่าเอากะแม่นตัวเนาะ แม่นบ่พี่สูว่าซั่นว่าแม่นเออเป็ดข่อยก็บ่กินผู้ใดฮู้ผู้ใดบ่ฮู้ความลับข่อยก็ฮู้หมดบัดทีนี้โทรศัพท์มาเห็นบ่เขาสิเอาเป็ดมาให้กินว่าซั่น โอ๊ยบ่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 ปฏิเสธทันทีบ่กินบ่กินเป็ดบ่มักเป็ดมักกินแต่ควาย ของแซ่บตัว พุ่นนะ พ่อผู้บ่าว ย่อง <laughs> เปิดโก ลูกหนีอีกแล้วน้องบัวลูกชายเขียนป้ายแดงให้แม่ก็บ่เห็น ข้อยคิดตามภาพ <laughs> ที่เจ้าเว้ามาเนาะว่าซั่นว่า <laughs> เฮ้ย อันนั้นน่ะน้องบัวเคยบอกว่ามันโลลี่ว่าซั่นว่า น้ำลายใหญ่ว่าซั่นว่าแน่นนั่นเห็นบ่ ไปไสแล้วล่ะท็อปน่ะไปไสแล้วล่ะ ลูกชายหน่อยอีแม่ จับแก้วน้ำ กระเจี๊ยบว่าซั่นว่า